ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน เทยทายบอล วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม มาแล้ว คืนนี้นะวันอังคารที่ ยี่สิบสาม นะจ๊ะ เช่นเคยก็เราเทยทายบอลยกผลฟุตบอลแล้วก็สถิติฟุตบอลที่ผ่านมาของแต่ละคู่ที่จะเตะในคืนนี้นะ ที่เราเลือกมา มาวิเคราะห์กันว่าแต่ละคู่ในคืนนี้ที่จะเตะกันเนี่ย ผลฟุตบอลหรือว่าผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เรายกมา สาม คู่นะ สาม คู่นี้จาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มีเตะแค่ สาม คู่เนาะจาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ คู่แรกเป็นคู่ของเบนฟิก้าแล้วก็ดีนาโมเคียฟนะ คู่ที่สองเป็นคู่ของวิกตอเรียพาลเซนแล้วก็คาราบัก คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของเซเวนาอ่าเซเวต้าหรือว่าเรสตาแล้วก็มาคาบี้ไฮฟานะจ๊ะ ทั้งสามคู่เนี่ยเตะกันตอนตีสองตรง ทั้งสามคู่ที่เรายกมาวันนี้ก็เราคิดว่านะผลสกอร์น่าจะออกมาต่ำ ดูจากผลสกอร์กันเลยดีกว่านะ ก็คู่แรกเป็นคู่ของเบนฟิก้าแล้วก็ดีนาโมเคียฟนะ คู่นี้เนี่ยเบนฟิก้าเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะสูงมากสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าสถิติคือเขียวปึ๊ด ไม่มีแดงไม่มีเหลืองเลยนะจ๊ะ อันนี้คือสถิติดีมากเลยนะบอกเลย ในส่วนของการลงเล่น สิบ นัดล่าสุดจากทุก ทุกรายการก็คือชนะรวดมา สิบ นัดเลยนะของเบนฟิก้า ก็คือยังไม่แพ้ใครเลย แล้วก็ไม่มีเสมอเลย เป็นการชนะมาล้วนๆเขียวสวยมากสกอร์ ก็ในส่วนของสกอร์การเล่นในบ้านคืนนี้เบนฟิก้าเล่นในบ้านเนาะ ก็มีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆ ก็มีตั้งแต่ สอง ประตู สี่ ประตู สาม ประตู ห้า ประตูนะจ๊ะ มีหมด สกอร์ดีมาก สถิติสวยมาก ไม่ต้องบอกว่าต้องเชียร์ใครแล้วเนาะ <laughs> มาดูในฝั่งของทีมเยือน อ้อ โทษทีจ้ะ ตัวผู้เล่นเองที่คิดว่าจะได้ลงลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ของเบนฟิก้านะ เราคิดว่าน่าจะมีวาลาดิ อ่า วาดาโซดิโมส กิลแบโต โอตาเมนติตีนะ เอฟโมลาโต กริมันโด หลุยส์ เฟอร์นันเดส มาริโอ ซิลวา เรเนส ลามอส ประมาณนี้นะจ๊ะ ในส่วนของตัวผู้เล่นนะ ของทีมเบนฟิก้าที่จะเตะในคืนนี้ ในส่วนของทีมเยือน มาดูทีมเยือน ดินาโมเคียฟนะ อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การลงเล่นทั้งหมด สิบ นัดจากฤดูกาลเนี่ยชนะมา ห้า เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สี่ เกมด้วยกัน การลงเล่นนัดล่าสุดเป็นการแพ้ในบ้านด้วยนะ แพ้เบนฟิก้านี่แหละ ก็คือแพ้มา สอง ประตูต่อศูนย์นะจ๊ะ วันนี้มาเจอกันอีก แต่ว่าวันนี้สลับกันก็เบนฟิก้าเป็นเจ้าบ้านเนาะแล้วก็ดินาโมเคียฟเป็นทีมเยือนก็คงไม่ได้แบบ ไม่ได้ยากเลยนะสำหรับคืนนี้สำหรับเจ้าบ้านนะได้เปรียบอีกขนาดไปเล่นนอกบ้านยังชนะเลยอะมาเล่นในบ้านคืนนี้คือแบบ ไม่มีพลาด คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม ลูกนะแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะได้ประมาณสองลูกนะเจ้าบ้าน น่าจะเก็บแต้มได้ประมาณสองต่อศูนย์ลูกนั่นเองนะจ๊ะ ในส่วนของ ตัวผู้เล่นเองของดินาโมเคียฟที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็น่าจะมีบุตซานเคซิโอราซาบานยีซิโรตาดูบินชักซาปาเรนโกอันเดรียเยฟสกี้ ประมาณนี้นะ ในส่วนของความได้เปรียบเสียเปรียบก็ชัดเจนเนาะคู่นี้ว่าต้องเชียร์ใครนะจ๊ะเชียร์เจ้าบ้านอยู่แล้วแต่มาเชียร์สกอร์ดีกว่าว่าจะน่าจะกี่ลูกนะแต่เราคิดว่าไม่น่าจะเกินสองลูกก็สำหรับ น่าจะเป็นของทางทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่แล้วนะ คืนนี้เว็บเปิดมาอยู่ที่ สองจุดห้าถึงสาม ลูกเราคิดว่าน่าจะไม่เกินสองลูก เจ้าบ้านน่าจะซอฟๆให้ <laughs> เราตามกันดูนะจ๊ะมาดูคู่ที่สองนะคู่ที่สองเป็นคู่ของวิกตอเรียพาลเซนแล้วก็คาราบักนะจ๊ะคู่นี้เนี่ยวิกตอเรียพาลเซนเป็นเจ้าบ้านนะอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบนัดล่าสุดที่ลงเล่นมาเนี่ยชนะมาแปดเออขอโทษชนะมาหกเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะเป็นเสมอสามเกมการลงเล่นเก้านัดล่าสุดหลังนี่ก็คือไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดเลยเนี่ยเป็นการเสมอนอกบ้านมานะก็เสมอกับคาราบักมานั่นแหละก็คือ สลับกันคืนนี้ก็คือเป็น เจ้าบ้านแล้วก็คาราบักมาเยือนนั่นเองนะจ๊ะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมนี้ คิดว่าที่ได้จะได้ที่น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงของวิกตอเรียพาลเซนก็น่าจะมีสตาร์เน็ก จาเมกาเปอร์นิกาเอชดาฮาเวล คันวัก ซิโครา ประมาณนี้นะ ในส่วนของสกอร์การเล่นใน ในบ้านการเล่นในบ้านของวิกตอเรียพาลเซนเนี่ยก็ คืนนี้เป็นเจ้าบ้านเนาะ ก็ดูแล้วมีสองประตู ส่วนใหญ่เล่นในบ้านตอนนี้ก็คือมีประตูทุกอันนะมีมีประตูทุกนัดนั่นเองก็คือจากสิบนัดเนี่ยเล่นในบ้านอยู่สามนัดนะเพื่อนๆนัดนัดนี้ เป็นเจ้าบ้านก็คิดว่าน่าจะตามสกอร์ได้อยู่นะสำหรับทีมวิกตอเรียพาลเซนในส่วนของทีมเยือนทีมเยือนคาราบักเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราและการชนะเสมอแล้วก็แพ้เนี่ยสถิติเท่ากันเลยนะ ในส่วนของ อ่า การลงเล่น สิบ นัดจากทุกรายการก็คือชนะมา หก เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมนั่นเอง เท่ากันเลย การลงเล่น แปด นัดล่าสุดเป็นการชนะ ชนะมา ห้า แล้วก็เสมอ สาม นะ นัดล่าสุดเสมอมาก็อย่างที่บอกไปก็คือเสมอกับวิตอเรียพอลเซ่นั่นเองก็คือเสมอกับเจ้าบ้านแต่วันนี้สลับกัน วิตอเรียมาเยือนเอ่อคาราบักมาเยือนวิกตอร์เอ่อวิตอเรียพอลเซ่บ้างนะคืนนี้ สำหรับตัวผู้เล่นที่คิดว่าจะได้ลงเล่นในคืนนี้นะเป็นตัวจริงของทีม คาราบักก็น่าจะมีบราบรามอฟฮุเซนอฟ เวโซวิส มุสตา ฟาซาดายานโควิสคาราเยฟคาดีประมาณนี้นะจ๊ะ ความได้เปรียบเสียเปรียบของคู่นี้ตอนนี้ก็คือทีมเนี่ยอัตราการชนะแล้วก็ทรงทีมเนี่ยพอๆกันเลยนะเพื่อนๆ ทีมที่เลือกเชียร์เนี่ยอยากเชียร์ทีมไหนเพื่อนๆเชียร์ได้เลยส่วนเราก็อาจจะแบบ ทางไปทางวิกตอเรียพาลเซ่นิดนึงนะคิดว่าวันนี้ได้เปรียบก็คือตรงที่ว่าเล่นในบ้านเนาะอาจจะแบบเปิดบ้านเก็บแต้มได้แต่ก็น่าจะไม่เยอะในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกเท่านั้นนะทุกคนเราคิดว่าไม่น่าจะเกินสองลูกอยู่แล้วอาจจะมีแค่ลูกเดียวด้วยซ้ำนะสำหรับคู่นี้เราก็เลยเชียร์ต่ำนั่นเองนะจ๊ะในส่วนของคู่สุดท้ายคืนนี้นะของเซเวนาสเวต้าหรือว่าเรสตากับมัคคาบี้ไฮฟานะคืนนี้เรสตาเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะสูงนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอเป็นศูนย์แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การลงเล่น นัดล่าสุดเป็นการแพ้มานะเป็นแพ้นอกบ้านแพ้กับมัคคาบี้ไฮฟานี่แหละก็สลับกัน คืนนี้ เซเวน่าเปิดบ้านบ้างนะแต่ว่าแพ้ไม่ได้เยอะนะแพ้แค่สกอร์เดียวนะเพื่อนๆก็แพ้สามประตูต่อสองเกมนั่นเองเออสอง สามประตูต่อสองประตูนั่นเองนะ ในส่วนของตัวผู้เล่นที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงคืนนี้นะสำหรับทีมเลสตาเราคิดว่าน่าจะมี เอราโควิชมิรูโนวิช ดราโกวิชโลดิส ประมาณนี้นะจ๊ะ ในส่วนของสกอร์เล่นในบ้านของเรสตานะ ลงเล่นทั้งหมดจากจากสถิติสิบนัดเนี่ยลงเล่นในบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนัด มีสกอร์ ทุกนัดนะเพื่อนๆมีตั้งขั้นต่ำคือสองประตู สองประตูสี่ประตูสามเอ่อสี่ประตูห้าประตูเลยนะ สำหรับเอ่อเซเวน่าสเวต้านะก็คือเรสตาเนี่ยสกอร์ดีนะมีสกอร์เยอะเลยแล้วก็อัตราการชนะสูงนั่นเองในส่วนของทีมเยือนมัคคาบี้ไฮฟานะคืนนี้เป็นทีมเยือนอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองการลงเล่นนัดล่าสุดเป็นการชนะมานะก็คือชนะนอกบ้านนั่นแหละ อ๋อขอโทษชนะในบ้านก็คือชนะเซเวตนาเอ่อเลสตามานะเพื่อนๆสามประตูต่อสองที่บอกไปเมื่อกี้เนาะแต่วันนี้สลับกันวันนี้เป็น มาคาบี้ไฮฟามาเยือนเซเวนาสเวต้านะ เป็นทีมเยือนในคืนนี้ในส่วนของการเล่นนอกบ้านของมาคาบี้ไฮฟาเนี่ยจากการลงเล่นสิบนัด เป็นทีมเยือนอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นัดนะเป็นการแพ้มา แพ้มา ทั้งหมด อ๋อมีชนะนัดหนึ่งมีชนะนัดหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนๆ ชนะโอลิมปิกอสนะสี่ประตูต่อศูนย์แต่ว่าที่เหลือคือแพ้หมดเลยอืมในส่วนของสกอร์นี่ก็คือแพ้นี่คือแบบ มีสกอร์อยู่ แค่ครั้งเดียวนะที่เหลือนัดเดียวนะที่เหลือเป็นศูนย์หมดเลยเพื่อนๆก็อาจจะคาดหวังอะไรได้ยากหน่อยแล้วก็วันนี้เล่นนอกบ้านอีกเซเวน่าสเวต้าก็เล่นในบ้านได้เปรียบอยู่แล้วนะวันนี้นะสำหรับคู่นี้อ่าเพื่อนๆอยากเชียร์ไหนเชียร์เลยเหมือนกันแต่ว่าเราเชียร์เรสตาร์นะจ๊ะในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกเท่านั้นแต่เราคิดว่าน่าจะต่ำนะน่าจะเป็นแต้มของทางฝั่งเจ้าบ้านเซเวน่าเอ่อเซเวน่าสเวต้านะ ลองเอ่อตามดูนะจ๊ะในส่วนของตัวผู้เล่นเองของมาคาบี้ไฮฟาก็น่าจะมีโคเฮนเชอรี่ราวีโมฮัมเหม็ด อาซิซ่าเปียโรดาวิสประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ สรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะทั้งสามคู่คืนนี้นะจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะ มีคู่ของเบนฟิก้าดินาโมเคียฟแล้วก็วิกตอเรียพาลเซนคาราบักแล้วก็เซเวนาสเวต้ามาคาบี้ไฮฟานะทั้งสามคู่เตะกันตอนตีสองตรงนะจ๊ะ เราเชียร์ต่ำทั้งหมดนะถึงแม้ในเว็บจะเปิดมาต่ำก็ตามนะเพื่อนๆก็ลองตามดู วันนี้เนี่ยยกมาสามคู่เนาะเพราะว่ามัน วันนี้มีเตะไม่เยอะนะแล้วก็ยกเฉพาะคู่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา วิเคราะห์ไปพร้อมกันแบบนี้เลยใครใครเอ่อใครชอบทีมไหนยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามแล้วก็รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า